สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็มานั่งดูน้องด็อกแดกค่ะแม่แม่ แดกนะคะก็จะมารอประจำนะคะแม่แม่ในทุกๆวันนะคะ ในการเดินทางกลับมาของคุณพ่อนะคะของพี่วาสนานะคะ ในการไปทำงานนะคะแม่แม่นะคะ มาดูความน่ารักของน้องนะคะ น้องก็จะรอแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ ก็จะมานั่งรอแบบนี้นะคะ รอคุณพ่อกลับมานะคะ ชะเง้อนะคะ นะคะแดก แดกครับ เรียกพ่อเร็ว พ่อครับ พ่อ <laughs> พ่อครับ พ่อมายัง ไหนพ่อมายังครับ หืมเห็นไหมเห็นพ่อมายัง พ่อครับ พ่อครับ พ่อเลิกงานค่ำเหรอครับวันนี้ พ่อครับ มายังพ่อมายัง <laughs> ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพ่อมายัง เห็นพ่อแล้วค่ะ เห็นพ่อแล้วนะคะ นี่นี่คืออาการของเขานะคะ เห็นคุณพ่อแล้วพ่อครับ พ่อ ไหนล่ะพ่อ ไหน ไหนพ่ออุ้ยพ่อมาแล้วอุ้ยพ่อครับ ดีใจดีใจสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อมาแล้วไปแล้วค่ะ ดูดูเขาดีดีใจค่ะ ดีใจเห็นคุณพ่อเห็นพี่วาดนะคะเฮ้ยพ่อ <laughs> พ่อเหนื่อยไหม ถามพ่อสิลูก พ่อครับงอนงอนมีมีท่างอนด้วยนะคะ <laughs> ไม่วิ่งไปหางอนงอน <laughs> ครับครับพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพี่วาดมาแล้วพี่วาดมาแล้วเออพี่วาดมากับน้องเจ๋ง พี่วาดมากับน้องเจ๋งครับมาแล้วค่ะพี่วาสนาเลิกงานมาแล้วนะคะ ไหนล่ะพ่อ ไหนล่ะพ่อลูก เออพี่วาดพี่วาดเหนื่อยไหมพ่อ ครับ ครับไหนไปหาพ่อสิ ครับพี่วาดเหนื่อยไหม เออทองขาวก็วิ่งมารับค่ะทองขาวก็วิ่งมารับนะทองขาว เออ พ่ออุ้ยคิดถึง อู้ตะเล็ดตอนไหนพ่อ อะไรคิดฮอด พ่อครับไหนไหมครับพ่อจับมือพ่ออุ้ย จับมือพ่อด้วยโอ้คิดถึงคิดถึงดูเขาอ้อนค่ะดูหน้าตาเขาค่ะแม่แม่หน้าตาเขานะคะไปไปไปพอแล้วพอแล้วชื่นใจแล้วพี่วาดไปหานาตยาแล้ว <laughs> พาน้องบุกป่าไปหานาตยาแล้วค่ะมาลูกมา พี่วาดไปถูตัวเหรอลูก <laughs> ไปแล้วค่ะแดกแดกวิ่งนะ <laughs> ก็ นาตยาร้องแล้วค่ะแม่แม่นะคะ ในทุกๆวันนะคะแม่แม่จ๋านะคะในทุกๆวันนะคะของครอบครัวอุ่นรัก เอฟ ซี นาตยาพี่วาสนานะคะก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะในทุกๆวันค่ะแม่แม่นะคะ ดักแดกก็จะมารอคุณพ่อนะคะ พี่วาดนะคะก็จะวิ่งมาหาน้องนะคะแม่ๆในทุกๆวันนะคะ นะคะนาตยาก็อยู่ตรงนี้ค่ะแม่ๆค่ะนะก็มีน้ำนะคะให้อาบนะคะมีน้ำให้ดื่มนะคะแม่ๆนะคะ ดีใจดีใจเด็กไปไหนลูกนู่นบอดี้การ์ดนะคะบอดี้การ์ด <laughs> น้ำก็ไหลแรงแรงค่ะแม่แม่ น้ำไหลแรงมากนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปบ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่แม่จ๋านะคะก็มาถ่ายทอดนะคะวิถีชีวิตของครอบครัวนาตยาพี่วาสนาให้แม่แม่ได้รับชมกันนะคะ
มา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  เอา เอา
ก็วันนี้คุณพ่อก็เพิ่งเลิกงานกลับมานะคะ
ถอย
คนสวยนาตยานะคะเล่นโคลนค่ะแม่ควาน
เอา
ฉีดน้ำให้นะคะแม่ควานฉีดน้ำให้นะคะเล่นโคลนนะคะ อ้วนเลยค่ะอ้วนวันนี้กินน้ำเยอะนะคะวันนี้น้องกินน้ำเยอะ อ่าพี่วาด พี่วาด ควานเจ๋งสวัสดีครับแม่แม่ยังโอ้น้องเจ๋งก็จะไปรับคุณพ่อนะคะในทุกๆวันค่ะแม่แม่นะคะไปรับคุณพ่อไปรับพี่วาดนะคะกลับมาบ้านนะคะแม่แม่จ๋า
ถอยถอยลูกถอย เอาเอา
กลับมาถึงก็ได้อาบน้ำอาบท่านะคะดื่มน้ำวันนี้ดื่มน้ำไม่เท่าไหร่ค่ะอากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ แต่อาบน้ำนี่เยอะมาก <laughs> เล่นโคลนด้วยนะคะ
เอา ถอย
ถอยลูกถอย
ถอยเร็วถอย ถอยเฮ้ ถอย
<laughs> จะไปกินแต่หญ้านะลูก
นาตยาถอยลูกถอย ถอย
มาเลยพี่เจ๋งพา
อย่าถอยคนได้ลูก ถอยถอยถอยลูกถอยถอย โอ้โดดง่ายถอย
บุกบุกบุกโอ้ยระวังเหยียบตะปูนะลูกนะ
ถอย
บุกป่าค่ะบุกป่าไปเห็นหญ้าบุกป่าค่ะ
ถอย
คุณพ่อก็จะพาสาวๆนะคะ
ถอยเร็วถอยอยู่
ออกไป เดินนะคะ แม่ๆออกไปเดินเล่นข้างนอกนะคะ งั้นเจ๋งไป
ถอย
พาพี่วาดออกมาเร็ว
ถอย
พี่วาดอาบน้ำหรือยังนี่ อาบแล้วพี่วาดอาบน้ำมาแล้ว
วัวศึกษาได้ ถอยมาลงมามามา
<laughs>
มาไปยังมาเร็วเร็วเร็ว
ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะลูกนาตยา ไปกินหญ้าแล้วลูก
ถอยเหยียบคอน้ำด้วย
ท่อน้ำแตกได้ลูก
ต้นไม้ต้น มาเร็วลูกมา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 
ก็อาบน้ำให้นะคะ
แน่
เพื่อที่จะพาลูกๆเดินนะคะ
ถอยลูกถอย
แม่ๆนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าที่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
อัตยาถอยเร็ว ถอยมาลูกถอยถอยมา
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน
ถอยมา
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ
อัตยาถอยลูกถอย
บ้านน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ
เร็ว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 มาลูกมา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 
ฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์นะคะ
อัตยาเอ้ยถอยมาลูกมาถอยมา
กดแชร์นะคะกดติดตามครอบครัวอุ่นรัก เอฟ ซี นาตยาพี่วาสนาด้วยนะคะ
มามาลูกมามามาเออมา
ขอให้รักน้อยๆนะคะแล้วก็รักนานๆนะคะ
มาถอยมาเร็วถอย
แม่ๆจ๋า
ค่อยๆลูกค่อยๆถอย
สวัสดีค่ะ
ถอยมาถอยมา ถอยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว